เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 10 มิถุนายนในข่าวรอบค่ำนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรกันก่อนครับกับรายงานของทาง Manchester Evening News โดยจากรายงานนะครับเผยว่าจากสถานการณ์เรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามีเพียง 2 ตัวเลือกเท่านั้นครับตัวเลือกแรกนะตัดสินใจขายกับเซอร์จิมแรดคลิฟไปซะในอัตราที่เกลเซอร์ยังมีหุ้นเหลืออยู่ในสโมสรอยู่บ้างส่วนตัวเลือกที่2นะครับก็คือเกลเซอร์ไม่ขายหุ้นส่วนใหญ่แต่เลือกจะขายหุ้นบางส่วนออกเท่านั้นส่วนตัวเองนั้นก็ยังถือหุ้นใหญ่ตามเดิมซึ่งทำให้สโมสรได้รับเม็ดเงินลงทุนก้อนใหม่เข้ามาเติมบ้างครับโดยตามข่าวในช่วงก่อนก็คือมีกองทุนจากสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาซื้อหุ้นและก็ให้เงินในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรมาอยู่บ้างครับสำหรับฝั่งกองเชียร์ของท่านชิคจัสซิมนะครับต้องบอกว่าณเวลานี้ค่อนข้างจะยากมากๆแล้วครับข้อเสนอในตอนนี้แทบจะไม่มีโอกาสซื้อสโมสรสำเร็จเลยเว้นเสียแต่ว่าทางชิคจัสซิมนะครับจะอัพข้อเสนอใหม่ให้สูงระดับ 6,000 ล้านปอนด์ตามที่เกรเซอร์เรียกร้องเท่านั้นครับนอกจากนี้กับรายงานเพิ่มเติมของ The Atlantic นะครับกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรนั้นมีการเผยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเตรียมขายสโมสรนิสทันทีครับหากว่าเขาสามารถเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จซึ่งเหตุผลนะครับก็คาดกันว่าน่าจะเป็นเรื่องของการบริหารที่ชัดเจนมากขึ้นครับเพราะว่าสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการการบริหารที่ชัดเจนมากขึ้นครับหากว่ามีการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรใหม่ในครั้งนี้เรามาต่อกันที่ข่าวลือเรื่องตลาดซื้อขายของทีมรอบวันกันบ้างนะครับมาที่ข่าวแรกนะครับกับเรื่องของรัสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตาและก็อักเซลดิซาซี่กองหลังจากโมนาโกครับโดยจากรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับที่ออกมาระบุว่าทั้งรัสมุสฮอยลุนและก็อักเซลดิซาซี่พร้อมแล้วครับกับการย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งคู่นั้นเต็มใจอย่างมากครับกับการย้ายมายังโอลด์ทราฟฟอร์ดเพื่อความเติบโตในอาชีพค้าแข้งแถมก็ยังมีโบนัสกับการเล่น UCL ในซีซั่นหน้าด้วยโดยสำหรับในรายของรัสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตานะครับก็คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราว 43 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 50 ล้านยูโรก็สามารถปิดดีลนี้ลงได้แล้วครับเนื่องจากว่าทางอาตาลันตาน่ะก็เรียกร้องมาเท่านี้พอดีส่วนในรายของอักเซลดิซาซี่กองหลังกัปตันทีมของโมนาโกนะครับจากราคาประเมินนะครับอยู่ที่ราว 50 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 58 ล้านยูโรซึ่งกับราคาดังกล่าวนะครับก็ต้องวัดใจเอริค เทนฮากแล้วล่ะว่าอยากจะได้ตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมหรือเปล่าเนื่องจากเป้าหมายกองหลังอีกหนึ่งรายอย่างคิมมินแจกองหลังตัวแกร่งของนาโปลีนะครับมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 45 ล้านปอนด์เท่านั้นหรือว่าประมาณ 55 ล้านยูโรด้วยกันครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกตัวริมเส้นที่สามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้และค่าตัวไม่ได้แพงนักมา support เพิ่มขนาดให้กับทีมซึ่งตอนนี้กองทัพปีศาจแดงนะครับก็ได้มองไปที่จัสเปอร์คาลเซนปีกวัย24 ปีทีมชาติสวีเดนของทางอาแซกอักมาทีมดังจากลีกฮอลแลนด์นะครับซึ่งกับผลงานในซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวนะมีผลงานใช้ได้ทีเดียวยิงไป 13 ประตูแล้วก็มีอีก 8 แอสซิสต์จากทุกรายการนะครับทั้งนี้คาดว่านักเตะน่าจะมีค่าตัวราวๆ 20 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 17 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของอาโบลาสื่อดังของโปรตุเกสโดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความต้องการเลยครับจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 75 ล้านปอนด์กับการคว้าตัวดิโก้คอสตาในทวารตัวเก่งของ FC ปอร์โตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานนะก็ยังมีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับ FC ปอร์โตจริงนะครับถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวดิโก้คอสตาไปร่วมทีมจริง แต่ทว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายค่าฉีกสัญญาแต่อย่างใดครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดกับรายงานของสื่อจอมแฉอย่างเดอะซันกันบ้างครับโดยจากรายงานนะที่ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากยินดีอย่างมากครับจะรับเมสันกรีนวูดกลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้ง และในตอนนี้นะครับบรรดาเพื่อนร่วมทีมนะก็ลงความเห็นกันแล้วว่ายินดีอย่างมากครับจะให้กรีนวูดกลับเข้ามาสู่ทีม อย่างไรก็ตามนะครับกับการตัดสินใจครั้งสุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารของสโมสร ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่เกิน 2 สัปดาห์ถัดจากนี้ครับทั้งนี้แหล่งข่าวของเดอะซันนะครับก็เผยว่ากรีนวูดดีใจมากๆครับจะได้กลับมาอยู่ในทีมแล้ว ซึ่งแหล่งข่าวดังกล่าวนะครับได้เผยว่าเมสันกรีนวูดดีใจอย่างมากที่ได้ยินว่าผู้จัดการทีมและก็บรรดาเพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ ยินดีต้อนรับเขากลับเข้ามาสู่ทีม เขาเชื่ออย่างแท้จริงว่าตัวเองนั้นเป็นคนบริสุทธิ์และผิดหวังอย่างยิ่งที่ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในช่วงที่ผ่านมา เขาก็เข้าใจนะว่าสโมสรจำเป็นต้องมีการสอบสวน แต่เขาก็รู้สึกว่าอาชีพของตัวเขาเองต้องมาสะดุดลงกับเรื่องแบบนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเขากับทีมงานก็แสดงความชัดเจนต่อยูไนเต็ดตลอดนะว่า ตอนนี้พวกเขาต้องการรับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้บ้าง ซึ่งพวกเขาก็พอจะเข้าใจนะมีอยู่ 2 ทางเท่านั้น ก็คือไม่อยู่กับทีมต่อก็ออกจากทีมไปเท่านั้นหากว่าเขาต้องการเรียกเขากลับมาก็ทำซะ หรือหากว่ายูไนเต็ดไม่อยากจะปล่อยเขาออกจากทีมก็บอกเขาไป และหากว่ายูไนเต็ดต้องการจะปล่อยกรีนวูดไปเล่นแบบยืมตัว ก็บอกให้ทีมงานของเขานะหาสโมสรที่ดีที่สุดให้กับเขาได้แล้วล่ะ เรามาต่อที่เรื่องของอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงเราอย่างฮาเวียร์ ชิชาริโตกันบ้างนะครับ วันนี้ประกาศสำคัญจากทางสโมสร LA Galaxy ทีมดังจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับได้ออกมาเผยว่าชิชาริโตน่าเจ็บหนักเลยครับ เอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกขาด หรือว่าที่เราเรียกกันว่า ACL ซึ่งกับอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะครับก็คาดว่าเจ้าถั่วน้อยนะอาจต้องพักยาวถึง 6 หรือว่า 8 เดือนเป็นอย่างน้อย ซึ่งทางช่องนะครับก็หวังว่าชิชาริโตจะหายเจ็บกลับมาด้วยไวและลงสนามเล่นฟุตบอลอย่างใจได้อีกครั้งครับ เรามาต่อที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมของสโมสรกันบ้างนะครับ วันนี้ทางเว็บไซต์สโมสรได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าคาเซมิโร่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมของสโมสรไปครองครับเหนือกว่าทั้งบรูโน่ ฟ r นันเดสและก็อารอน วันบิซาก้าอีก 2 แคนดิเดตสำคัญ โดยคาเซมิโร่นะครับได้คะแนนโหวตจากแฟนบอลทั้งสิ้น 39%อันดับ2นะครับเป็นอารอน วันบิซาก้า 33%และอันดับ 3 เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดส 28%ครับ ทั้งนี้กับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรทั้ง 10 เดือนที่ลงแข่งในซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยในเดือนแรกนะครับ เริ่มกันที่เดือนสิงหาคมเป็นของลิซันโดร มาร์ติเนส กันยายนนะครับเป็นของคริสเตียน เอริกเซน ตุลาคมเป็นของคาเซมิโร่ พฤศจิกายนเป็นของอเลฮันโด กานาโช ธันวาคมเป็นของมาคัส แรดฟอร์ด และกับเริ่มต้นปี 2023 นะครับ มกราคมเป็นของมาคัส แรดฟอร์ด กุมภาพันธ์ก็ยังเป็นของมาคัส แรดฟอร์ด มีนาคมและก็เมษายนได้แก่บรูโน่ แฟร์นันเดส และพฤษภาคมก็ล่าสุดครับกับคาเซมิโร่ เรามากันที่ทัศนะของแอนดี้โคอดีตยอดกองหน้าของเรากันบ้างนะครับโดยเขาได้ออกมาชี้ว่าการที่หลายคนบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลายุคนี้นะครับคือทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วมันเป็นเหมือนการดูหมิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรุนแรงเลยครับโดยเฉพาะกับทีมยุคทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 โดยแอนดี้โคนะครับได้ทัศนะแบบไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงเลยครับกับเรื่องดังกล่าวว่าการที่หลายคนบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกมันเป็นการไม่ให้ความเคารพต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากเลยล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นด้วยแล้วนะคุณสามารถพูดได้เลยว่ามีความเกลียดชังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรุนแรงเพราะความสำเร็จของพวกเราณขณะนั้นมันยิ่งใหญ่มากๆมันก็แฟร์ดีนะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ได้นะซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันว่าซิตี้นะยอดเยี่ยมมากแค่ไหนแต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเน่ะเป็นทีมที่ดีกว่าเราไปได้เลยนะแน่นอนว่าผมเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนตั้งแต่แม้แต่คนเดียวในทีมของผมณขณะนั้นกับทีมปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้แต่คนเดียวเลยล่ะไม่อย่างนั้นมันก็เท่ากับว่าผมนะไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมของผมเลยและด้วยความสัตย์จริงนะท้ายสุดแล้วเราก็ยังเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่ได้ทริปเปิลแชมป์จนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้เงินมหาศาลเพื่อมาถึงจุดนี้ให้ได้แต่ถ้าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามีผู้เล่นท้องถิ่นถึง6คนด้วยกันนะในทีมชุดนั้นนั่นบอกคุณได้ทุกอย่างแล้วว่าเราเนี่ยยอดเยี่ยมกว่าแมนซิตี้มากแค่ไหนกับชุดปัจจุบัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม